เอาล่ะก็กลับสวัสดีชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้ก็อยู่ช่องมิกกี้เกมเมอร์อีกแล้วยูหูนี้เราก็จะมารีวิวบ้านโดราเอมอนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับทุกคนฟ้าหมดเลย นี่ตรงนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ฟ้าครับ วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญคือเพื่อนบ้านให้มาอยู่กับเราด้วยครับ อยู่คนเดียวมันร้อนนะ นี่ครับ เราก็จะไปนอนบนตัว นี่นะครับ มันก็จะมีประตูอยู่ในตัวโดราเอมอนนะครับ รหัสคือ เราต้องดูในอัลบั้มของพี่เรานะครับ นี่ครับเตียง เอาไว้นอน นะครับ
ลองกด sleep ดิ
ให้เขาไปอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ น่ารำคาญ นี่นะครับ เราก็จะรีวิวนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นรองเท้า มีชั้นรองเท้าด้วยนะครับ นั่งได้นะครับ ตรงตรงนี้โซฟา ตรงนี้ทีวีเจ๋งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะบอกรหัสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราเครื่องก่อน มันเป็นรหัสอะไรนะ โดราเอมอนอะ โดราเอมอน เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู นะครับ นี่มันเป็นรหัสอะไร นี่นะครับ หกสองหนึ่งหก หนึ่งเก้าแปดสี่สาม เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ต้องนับใหม่ เป็นรหัสหกสอง หนึ่งหกหนึ่ง เว้นเอ้ย หกสองหนึ่ง หกเว้นวรรคหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด สี่เว้นวรรคศูนย์สาม สี่เก้าเว้นวรรคสี่สี่นะครับ โอเค เราจะบอกแค่นี้นะครับแต่ว่าไม่ไร ผมเคย เจอหัวโดราเอมอนด้วย <laughs> ไม่ใส่ชุดฟ้าด้วยไม่ใส่ชุดฟ้า เราต้องจับ ใส่ชุดฟ้าครับ ส่วนอันเป็นมอเตอร์ไซค์มีจักรยานของพี่นะครับป้ายนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักมากเอาก็คิดว่ามันเกี่ยวกับที่ที่ที่
ใช่ครับทำไมถึงมิกกี้มองไปมอง มาตัวมิกกี้ มันเป็นแบบใหญ่ๆอ่ะ นะครับเดี๋ยวเรา จักรยาน มีต้นทานตะวันด้วยนะครับ ตัวเรามันแบนๆยังไงไม่รู้อะ เนี่ยทุกคนดูสิตัวเรามันแบนๆนะ เนี่ยดูสิครับตัวมันต้องแบนๆ มีตัวไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่รู้ แต่ ก็เล่นจักรยานเด็ก เลิกเลย นี่คือจักรยาน เราต้องใส่ชุดนี้ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมโจรด้วย ชมโจรที่แบบโจรที่สุดในเมืองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปที่บ้านก่อนนะครับ นี่ครับบ้านเรา มันจะเป็นแบบห้อง เดินมานี่ครับพอดีครับ คนที่จนที่สุดในโลกเลย ขอเงินเขาครับ ต้องขอเงินเขานะครับ
แม็กยังไม่รู้จักเขาแม็กจะไปขอเงินเขาได้ยังไง
เราต้องพิสูจน์ ไม่งั้นเราจะฆ่าเขา แต่ว่าเราต้องปิดตำรวจก่อนนะครับ เขาโกรธและ โกรธแล้วครับ จริงๆไปดูใน ยูทูบ เถอะ โอเค กลับบ้านเราดีกว่าโอ้โห ต้องผ่านลานพลุไปด้วย ทุกคนน่าจะสงสัยนะครับว่าที่นี่มีลานพลุด้วยเหรอ มีนะครับ มันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ใกล้ๆบ้านเรา ใกล้ๆไอ้ตัวที่มันแบบเป็นบอสโหดๆอะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้ครับ ไปกลับบ้านเรากัน อยู่ตรงใกล้ๆ ดับเพลิงนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆสถานีดับเพลิง ยังไง ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นโหสไลเดอร์มรณะ แต่ว่าเราผ่านไปได้ โอ้โห ชิงช้ามรณะอีกแล้ว โหเร็วมากโอ้โห โห ถ้าเป็นอย่างนี้ชีวิตจริงเราตายอะครับ อย่าเป็นเบอร์หนึ่งดีกว่า เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งเบาๆ โอเคประมาณนี้แหละก็กลับบ้านนะครับ บ้านอยู่ใกล้ๆเลย มันอยู่ข้างหน้าของเรา เราจะนอนในตัวโดราเอมอนนะครับ นี่มีต้นไม้ดูหูเท่มาก หูสวยอ่ะ สวยมากเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ